สวัสดีครับเอ่อสถานการณ์ในยูเครนนี่ก็ยังคงเป็นเรื่องที่เราตามกันใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ ยังดุเดือดอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับ ความขัดแย้งมันกระทบไปทั่วจริง ๆ แล้วท่าทีของแต่ละประเทศนี่ก็น่าสนใจตลอด ล่าสุดนี่เยอรมนีมีท่าทีออกมา
อือฮึ
เขาบอกว่าจะไม่มีการเจรจาครับ ระหว่างผู้นำรัสเซียกับยูเครนเลย ตราบใดที่รัสเซียยังไม่หยุดยิง ก็ถือว่าเอ่อค่อนข้างแข็งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ฟังดูแข็งทีเดียว
ทีนี้พอฟังแบบนี้เนี่ย เผินๆก็เหมือน เออ หนุนยูเครนเต็มที่เลย ให้กำลังใจกันไป
ค่ะ ดูเหมือนเป็นอย่างนั้น
แต่ถ้าเรามองลึกๆหน่อยล่ะครับ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสถานการณ์จริง ๆ ของยูเครนในสนามรบไหม หรือว่าเอ่อพลวัตของความขัดแย้งนี้กันแน่ วันนี้เราเลยจะมาลองคุยกันเจาะลึกมุมมองจากข้อเขียนชิ้นหนึ่งนะครับ ชื่อศึกยูเครน เกมอำนาจและผลประโยชน์ชาติ
ค่ะ
เพื่อจะมาสำรวจแง่มุมเรื่องการเมืองการเมืองผลประโยชน์ต่างๆ ที่มันอาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังนะครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ พยายามทำความเข้าใจภาพที่มันซับซ้อนขึ้น ของการสนับสนุนจากนานาชาติ แล้วก็เอ่อสถานะจริง ๆ ของยูเครนในสมรภูมินี้ ตามที่เอ่อบทความที่เราจะคุยกันเนี่ยเขาเสนอนะครับ มาดูกันว่ามุมมองนี้มันจะต่างหรือจะเสริมสิ่งที่เราเห็นในข่าวทั่วไปยังไงบ้าง
ค่ะ เป็นการเริ่มที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าท่าทีของเยอรมนีที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ย แม้จะดูเหมือนสนับสนุนยูเครนชัดเจนนะคะ แต่พอมามองผ่านมุมของบทความนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ย เอ่อ มันกลับสะท้อนความจริงที่มันซับซ้อนกว่านั้น แล้วก็อาจจะแบบว่าน่ากระอักกระอ่วนใจนิดๆสำหรับยูเครนด้วยซ้ำไปค่ะ
อือหือน่ากระอักกระอ่วนใจยังไงครับ
คือสิ่งที่บทความนี้พยายามจะสื่อตั้งแต่แรก ๆ เลยนะคะ คือสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย มันเหมือนบีบให้ยูเครนแทบไม่มีทางเลือกอื่นเลย นอกจากจะต้องสู้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนถูกผลักให้อยู่แนวหน้าตลอดเวลาโดยที่แบบไม่มีทางถอย หรือว่าไม่มีทางเลือกอื่นที่มันชัดเจนเท่าไหร่
ประเด็นเรื่องการไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องสู้ต่อเนี่ยเอ่อน่าสนใจมากครับ ในเนื้อหาที่เรามีนี่เขามีการใช้ภาพเปรียบเทียบด้วยใช่ไหมครับ เพื่ออธิบายสถานการณ์นี้
ใช่ค่ะ มีการเปรียบเทียบที่ค่อนข้างเห็นภาพชัดเจนมาก
ซึ่งผมว่ามันช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับว่าเขาเปรียบเทียบไว้ยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ผู้เขียนเขาเปรียบยูเครนนะคะ เหมือนกับเป็นนักมวยรุ่นเล็กๆนะคะ หรืออาจจะเรียกว่ารุ่นไลท์เวทก็ได้ ที่ถูกสถานการณ์บังคับ หรือถูกจับให้ต้องขึ้นไปชกบนเวทีเดียวกัน กับนักมวยรุ่นเฮฟวีเวท
อ๋อครับ
ซึ่งก็คือรัสเซียนั่นเอง ที่มีทั้งกำลังทหาร ขนาดกองทัพ แล้วก็เอ่อพวกอาวุธอะไรต่างๆ ที่เหนือกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ
โอ้โห ต่างกันเยอะเลย
ค่ะ การเปรียบเทียบนี้เขาไม่ได้จะบอกว่ายูเครนไม่กล้านะคะ แต่เขาเน้นไปที่ความไม่สมดุลกันมากๆ ของทัพทรัพยากร ของศักยภาพทางทหารที่มีอยู่แต่เดิม
ครับ
คือมันเป็นการสู้ที่ฝ่ายหนึ่งเริ่มมาก็แบบว่าได้เปรียบทางกายภาพเยอะมากๆแล้ว
เป็นภาพที่ชัดเจนจริง ๆ ครับ แล้วเอ่อในเมื่อเปรียบเทียบว่าเสียเปรียบขนาดนั้นเนี่ย บทความนี้บอกไหมครับว่า แล้วอะไรแหละที่ทำให้นักมวยรุ่นเล็กอย่างยูเครนยังยืนอยู่บนเวทีได้ ยังสู้ต่อได้
ค่ะ บทความนี้เขาก็ชี้ไปที่ปัจจัยสำคัญสองอย่างหลักๆนะคะ ที่ทำให้ยูเครนยังสู้ต่อได้ อย่างแรกเลยคือสิ่งที่เขาเรียกว่าใจ
ใจครับ
ค่ะ หมายถึงความมุ่งมั่น ความกล้าหาญของคนยูเครนเอง เจตนำนงที่จะปกป้องประเทศ อันนี้คือพลังจากข้างในเลยสำคัญมาก
ครับ พลังใจนี่เอง
ส่วนปัจจัยที่สอง อันนี้เป็นปัจจัยภายนอก ซึ่งเราคงจะได้คุยกันต่อนะคะ คือสิ่งที่ผู้เขียนเรียกว่าเสียงเชียร์จากข้างเวทีค่ะ
เสียงเชียร์จากข้างเวที อืม คำนี้มันมีความหมายแฝงเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
บทความนี้เขาขยายความไหมครับว่า เสียงเชียร์นี่มาจากไหนลักษณะเป็นยังไง
ขยายความชัดเจนค่ะ เนื้อหานี้ชี้เลยว่าเสียงเชียร์หลักๆเนี่ยก็มาจากกลุ่มประเทศในยุโรป และก็กลุ่มพันธมิตรนาโต
ครับ ยุโรปกับนาโต
ซึ่งการเชียร์นี้ไม่ใช่แค่เสียงเปล่านะคะ แต่มาในรูปของการสนับสนุนที่เป็นรูปธรรมด้วย
อ๋อ มีของมาด้วย
ใช่ค่ะ ก็มีตั้งแต่การส่งมอบอาวุธยุโทโธปกรณ์ต่างๆ การให้ความช่วยเหลือทางการเงิน ด้านมนุษยธรรม ไปจนถึงการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ทางการทูต การเมือง เพื่อให้กำลังใจเพื่อยืนยันว่า เออ เรายังหนุนยูเครนอยู่นะ อะไรแบบนี้ค่ะ
ฟังดูเหมือนก็ช่วยเยอะนะครับ ทั้งอาวุธเงินกำลังใจต่างๆ แต่ว่ามีจุดไหนที่บทความนี้เขามองเป็นข้อสังเกตสำคัญ หรือว่าเป็นข้อจำกัดของการสนับสนุนแบบนี้ไหมครับ
มีค่ะ และนี้คือประเด็นสำคัญเลยที่บทความนี้ต้องการจะเน้นมากๆ
ครับ
นั่นคือถึงแม้จะมีการส่งความช่วยเหลือไปเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการทำจากข้างเวทีเท่านั้น
ข้างเวที หมายความว่ายังไงครับ
ความหมายก็คือ ไม่มีประเทศไหนเลยค่ะ ที่เป็นผู้สนับสนุนเนี่ยที่ตัดสินใจก้าวข้ามเส้นนั้นไป ก้าวขึ้นไปบนเวทีเพื่อสู้จริงๆ เคียงข้างยูเครน
อ๋อ คือไม่มีใครส่งทหารเข้าไปช่วยรบตรง
ใช่ค่ะ ไม่มีการส่งกองกำลังของตัวเองเข้าไปร่วมรบโดยตรง ทุกคนยังยืนดูอยู่ข้างนอก แล้วก็ให้การสนับสนุนจากตรงนั้นไป
ๆ การที่ไม่มีใครก้าวขึ้นไปสู้ด้วยจริง ๆ เนี่ย เออ น่าคิดนะครับ บทความนี้เขาให้เหตุผล หรือให้มุมมองเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างครับทำไมถึงสนับสนุนแค่นี้ แค่ข้างเวที
เหตุผลหลักเลยนะคะ ที่บทความนี้ชี้ไป ซึ่งมันก็ตรงกับหลักพื้นฐานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมากๆ ก็คือเรื่องของผลประโยชน์แห่งชาติหรือ national interest นั่นแหละค่ะ
อ๋อ ผลประโยชน์แห่งชาติ
ใช่ค่ะ ผู้เขียนมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกประเทศไม่ว่าจะแสดงท่าทีว่าสนับสนุนยูเครนเข้มแข็งแค่ไหนก็ตาม ก็ยังต้องคิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองเป็นอันดับแรกเสมอ
ครับผม
การตัดสินใจว่าจะช่วยแค่ไหนช่วยแบบไหน หรือจะวางตัวยังไงในความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยมันผ่านการคิดการชั่งน้ำหนักมาอย่างดีแล้วว่ามันจะกระทบความมั่นคงเศรษฐกิจการเมืองของประเทศตัวเองยังไงบ้าง คือมันไม่ใช่การตัดสินใจด้วยอุดมการณ์หรือความเห็นอกเห็นใจล้วนๆนะคะ แต่มันคือการคำนวณที่ซับซ้อนมากๆ
เข้าใจแล้วครับ คือถึงแม้จะมีหลักการว่าต้องช่วย ต้องสนับสนุนอธิปไตย แต่การกระทำจริง ๆ มันก็ถูกจำกัดด้วยการประเมินผลประโยชน์ความเสี่ยงของตัวเองอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้การสนับสนุนแบบเชียร์อยู่ข้างเวที แบบนี้ บทความมองว่ามันส่งผลต่อสถานการณ์ของยูเครนยังไงบ้างครับ มันพอไหมหรือว่ามันเป็นยังไง
มุมมองที่บทความนี้นำเสนอนี่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาเลยค่ะ คือเขามองว่าการสนับสนุนแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับการให้เกราะบางๆกับยูเครน
เกราะบางๆ
ใช่ค่ะ เกราะอันนี้มันก็มีประโยชน์นะคะ คือมันช่วยไม่ให้ยูเครนถูกน็อกเอาท์หรือแพ้ไปเร็วเกินไป ช่วยยืดเวลาให้ยังยืนสู้ต่อไปได้ แต่ในขณะเดียวกันบทความก็ตั้งคำถามเหมือนกัน ว่าเกราะอันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้หนาหรือแข็งแรงพอที่จะทำให้ยูเครนพลิกกลับมาชนะได้อย่างเด็ดขาดหรือเปล่า
อืม เป็นเกราะที่แค่พอประคองตัว
ประมาณนั้นค่ะ ดังนั้นการสนับสนุนแบบนี้มันก็อาจจะมีลักษณะของการยื้อสถานการณ์มากกว่าที่จะเป็นการผลักดันไปสู่ชัยชนะที่ชัดเจน คือมันช่วยให้สงครามมันดำเนินต่อไปได้ แต่ปลายทางจะเป็นยังไง อันนี้ก็ยังไม่แน่นอนค่ะ
การเปรียบเทียบกับเกราะบางๆ นี้น่าสนใจนะครับ มันสะท้อนข้อจำกัดของการพึ่งพาความช่วยเหลือจากข้างนอกจริง ๆ ที่อาจจะเปลี่ยนสมการอำนาจในสนามรบจริง ๆ ไม่ได้ทั้งหมด
ค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วมันก็นำไปสู่คำถามใหญ่เลยที่สำคัญมาก คำถามนั้นก็คือ และยูเครนจะยืนหยัดสู้ในสภาวะที่เหมือนใส่เกราะบางๆ สู้กับนักมวยรุ่นใหญ่ โดยมีแค่เสียงเชียร์จากข้างเวทีแบบนี้ ต่อไปได้อีกนานแค่ไหน บทความนี้เขาสะท้อนภาพหรือความรู้สึกต่อคำถามนี้ยังไงบ้างครับ
บทความนี้เขาวาดภาพสถานการณ์ในช่วงท้ายๆ ด้วยโทนที่เอ่อค่อนข้างสะท้อนความกังวลนะคะ แล้วก็อาจจะถึงขั้นหดหู่เล็กน้อยด้วยซ้ำ โดยใช้คำว่ามันเหมือนกับเป็นดราม่าการเมืองโลกฉากหนึ่งเลยค่ะ
ดราม่าการเมืองโลกค่ะ ภาพที่ผู้เขียนวาดคือประเทศเล็ก ๆ ประเทศหนึ่งเนี่ยกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆ ต้องเจอความสูญเสียทั้งชีวิตคนทั้งทรัพย์สินอยู่กลางเวทีเลย ในขณะที่ผู้เล่นรายใหญ่อื่น ๆ หรือมหาอำนาจของโลกเนี่ยทำได้แค่ยืนดูอยู่รอบนอก คอยส่งเสียงเชียร์บ้าง ให้ความช่วยเหลือบ้างตามจังหวะตามผลประโยชน์ของตัวเองจะอำนวยนะครับ
คำว่าดราม่าการเมืองโลกนี่มันสื่อถึงความซับซ้อน ความตึงเครียดได้ดีเลยนะคะ มันเหมือนมีหลายชั้นซ้อนกันอยู่ ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ ว่าความตึงเครียดที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่ตามมุมมองของบทความนี้
ค่ะ ความตึงเครียดที่บทความนี้ชี้ให้เห็นนะครับ มันคือช่องว่างหรือความขัดแย้งกันระหว่างสองอย่างค่ะ อย่างแรกคือ หลักการที่นานาประเทศมักจะใช้อ้างเวลาสนับสนุนยูเครน เช่น หลักการเคารพอธิปไตยบูรณภาพดินแดน การไม่ใช้กำลังรุกรานกัน ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานในกฎบัตร ยู เอ็น กฎหมายระหว่างประเทศอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
หลักการสากล
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่มันขับเคลื่อนการกระทำจริง ๆ ก็คือผลประโยชน์แห่งชาติ แล้วก็ความกังวลของแต่ละประเทศเอง
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นความกังวลเรื่องความมั่นคงของตัวเอง ผลกระทบทางเศรษฐกิจการเมืองในประเทศ หรือแม้แต่ เอ่อวาระซ่อนเร้นอื่น ๆ ในเกมการเมืองระดับภูมิภาคระดับโลก
ครับผม
ดังนั้นการสนับสนุนยูเครนมันเลยไม่ใช่ภาพขาวดำที่บอกว่ายึดมั่นหลักการอย่างเดียว แต่จริง ๆ มันเต็มไปด้วยสีเทา ของการประนีประนอม การคำนวณผลได้ผลเสีย แล้วก็การตัดสินใจที่มันอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงทางการเมืองระหว่างประเทศ ซึ่งมันก็มักจะซับซ้อนแล้วก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ค่ะ
มันคือความตึงเครียดระหว่างสิ่งที่ควรทำตามหลักการ กับสิ่งที่จำเป็นต้องทำหรือทำได้ตามข้อจำกัดและผลประโยชน์ของตัวเองสินะครับ
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งภาวะแบบนี้มันก็เกิดบ่อยๆ ในเวทีโลกนะครับ สถานการณ์แบบนี้มันก็ยิ่งทำให้คำถามที่ว่า แล้วจะไปต่อยังไง ยิ่งดูซับซ้อนหาคำตอบยากขึ้นไปอีก
ถูกต้องค่ะ และสภาวะแบบนี้เองที่มันปูทางไปสู่คำถามสุดท้ายที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ท้าทายความคิดเราอย่างมาก ซึ่งเป็นประเด็นที่บทความนี้ทิ้งท้ายเอาไว้ได้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปถึงคำถามสุดท้ายนั้น ผมขอเอ่อสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้คุยกันมาจากบทความศึกยูเครนเกมอำนาจและผลประโยชน์ชาติสักนิดนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ประเด็นแรกเลยคือการมองท่าทีของมหาอำนาจ ประเทศผู้สนับสนุนต่างๆ ว่าแม้จะแสดงออกว่าอยู่ข้างยูเครนเนี่ยแต่ก็มีขีดจำกัดที่ชัดเจน ซึ่งมันผูกอยู่กับผลประโยชน์ความกังวลของชาติตัวเองแบบแยกไม่ออกเลย
ค่ะ
ประเด็นที่ สอง ก็คือสถานะของยูเครนเองที่ดูเปราะบาง เหมือนตกในสถานการณ์บังคับให้ต้องสู้ต่อไปในสนามรบจริง มีการใช้ภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมาก อย่างนักมวยรุ่นเล็กสู้กับรุ่นใหญ่
อือฮึ
ที่มันสะท้อนความไม่สมดุลของอำนาจชัดเจนมาก และประเด็นที่ สาม ก็คือการสนับสนุนจากข้างนอก ที่เปรียบเหมือนเสียงเชียร์กับเกราะบางๆ ซึ่งช่วยประคองสถานการณ์ได้ระดับหนึ่งแหละ แต่ก็มีข้อจำกัด และก็อาจจะไม่พอที่จะนำไปสู่ชัยชนะในระยะยาว
ค่ะ
มันก็เลยสร้างภาพของดราม่าการเมืองโลกที่ประเทศเล็กต้องแบกรับความสูญเสียไป ขณะที่มหาอำนาจก็เฝ้ามองคำนวณผลประโยชน์อยู่ห่างๆ ต้องย้ำอีกทีนะครับว่า นี่คือมุมมองหนึ่งที่นำเสนอผ่านบทความที่เราหยิบมาคุยกัน ซึ่งพยายามจะฉายภาพความซับซ้อนเบื้องหลังเหตุการณ์ ให้เราได้ลองคิดลองพิจารณา ถึงพลวัตของอำนาจผลประโยชน์ที่อาจจะขับเคลื่อนความขัดแย้งนี้อยู่
เป็นการสรุปที่ครอบคลุมประเด็นหลักๆ ที่เราคุยกันมาได้ดีมากค่ะ และอย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นนะคะ บทความนี้ไม่ได้จบแค่การวิเคราะห์สถานการณ์ แต่มันทิ้งท้ายด้วยคำถามที่สำคัญมากที่เปิดพื้นที่ให้เราต้องเอาไปคิดต่อกันเอง
ครับ คำถามนั้นคืออะไรครับ
คำถามนั้นอยู่ในประโยคเกือบท้ายๆของข้อความที่เราได้มาเลยค่ะ และเป็นคำถามที่ดิฉันคิดว่าทรงพลังมากจริงๆ เขาตั้งคำถามว่า และสุดท้าย ใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์จากการต่อสู้ครั้งนี้
โห ใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์ เป็นคำถามที่เอ่อชวนให้หยุดคิดจริง ๆ ครับ มันเหมือนชวนให้เรามองข้ามภาพความขัดแย้งตรงหน้า ระหว่างรัสเซียกับยูเครนไปอีกชั้นหนึ่งเลย
ใช่เลยค่ะ คำถามนี้มันท้าทายให้เราพิจารณาว่า ในเกมใหญ่ระดับโลกที่กำลังเล่นกันอยู่นี้เนี่ย นอกจากคู่ขัดแย้งโดยตรงแล้ว มีผู้เล่นคนอื่น หรือกลุ่มอื่น ๆ อีกไหมที่อาจจะกำลังเอ่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากสถานการณ์นี้อยู่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ทางการเมืองเศรษฐกิจหรือว่าทางยุทธศาสตร์ก็ตาม
ครับ อาจจะมีคนอื่นที่ได้ประโยชน์อยู่เบื้องหลัง
อาจจะเป็นมหาอำนาจคู่แข่งอื่น ๆ ที่เห็นโอกาสในการสร้างสมดุลอำนาจใหม่ หรืออาจจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมบางอย่าง เช่น พลังงานหรืออุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ได้ประโยชน์จากสถานการณ์
หรือกลุ่มผลประโยชน์อื่นที่เราอาจจะนึกไม่ถึง
ใช่ค่ะ หรืออาจจะเป็นกลุ่มผลประโยชน์อื่น ๆ ที่เรามองข้ามไปก็ได้ บทความนี้เขาไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูปนะคะ แต่มันทำหน้าที่สำคัญมาก ๆ ในการกระตุ้นให้เราตั้งคำถามต่อไปอีก หลังจากที่เราได้ลองมองมุมเรื่องอำนาจ เรื่องผลประโยชน์ในความขัดแย้งยูเครนผ่านบทความนี้กันไปแล้ว มันเป็นคำถามที่ชวนให้เรามองภาพใหญ่ขึ้น แล้วก็พิจารณาถึงผลกระทบที่ซับซ้อน แล้วก็อาจจะไม่คาดคิดของสงครามครั้งนี้ต่อไปค่ะ